ทำจริงในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบนอนแบบนั่งแบบตีลังกาหรือจะแบบไหนๆ นี่คือการปฏิบัติตัวอยู่กับธรรมชาติ และก็ต้องคืนธรรมชาติในที่สุด และที่สำคัญเราอยากจะบอกกับพวกเราว่า ภาพลักษณ์ไม่ว่าเราจะ เป็นครูเป็นอาจารย์ เราจะมีตำแหน่งเป็นผู้บริหาร เป็นข้าราชการเป็นข้าราษฎร หรือจะเป็นขี้ข้าขุดทุงขุดถังของใครสักคนก็สุดแท้แต่แต่สุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องเป็นก็คือเราต้องเป็นตัวของเราเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันพวกเรารู้ไหมว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นของคนอื่นซะมากกว่า เราจะไม่ค่อยได้มีเวลาเป็นของตัวเองเลยแม้แต่เราทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเงิน มีข้าวปลาอาหารมีหยุกมียาที่หลับที่นอนเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอะไรต่างๆเราก็ทำเพื่อคนอื่นเกือบจะทั้งนั้น เพื่อตัวเองเนี่ยมีไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ จะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำส่วนใหญ่ก็มอบมรดกมีลูกก็ให้ลูกมีหลานก็ให้หลานมีพ่อมีแม่ก็ให้พ่อให้แม่มีมีใครเราก็ให้คนนั้นมีคนรักเราก็ให้คนรักดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นไปเพื่อตนเองเนี่ยอย่าลืมนะมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นไปเพื่อตัวเองจริงๆคือการปฏิบัติตนโดยอยู่และลักษณะของไตรสิกขาอยู่ในศีลสมาธิปัญญาพูดแล้วดูง่ายจริงๆพูดแล้วดูสวยจริงๆแล้ว ปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยากเราต้องค่อนข้างที่จะต้องให้เวลาและก็ให้จังหวะให้บทบาทตัวเองพอสมควรในการที่จะเก็บตัวเองในการที่จะสั่งสมบารมีในส่วนที่มันเกี่ยวกับรายละเอียดปลีกย่อยอันจะเป็นไปเพื่อการชำระอันเป็นไปเพื่อการทำให้เกิดความขาวรอบทำให้เกิดความสะอาดซึ่งเกิดจากภายในจิตใจภายในกมลสันดานซึ่งมันไม่ได้เกิดแค่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ เป็นการฝึกความรู้สึกนึกคิดโดยการอาศัยอารมณ์เป็นพื้นฐานเพราะทุกวันที่เรายังอยู่ได้เนี่ยเราก็อาศัยความรู้สึกนึกคิดนี่แหละแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเปราะบางมากดังนั้นเราจึงพยายามที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันในการรักษาความรู้สึกไม่งั้นความรู้สึกเราจะถูกทำลาย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเรารักษาความรู้สึกแบบไหนเรารักษาความรู้สึกแบบเป็นไปเพื่อสังคมหรือเรารักษาความรู้สึกแบบเป็นไปเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองตัวเองให้อยู่เป็นไปตามลักษณะให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อาทิเช่นเราหายใจเราก็หายใจเพื่อตัวเองทำเพื่อตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำประโยชน์ให้กับตนเองและเป็นไปเพื่อสังคมเป็นไปเพื่อการอนุเคราะห์สงเคราะห์ในหมู่สัตว์จำนวนมากน้อยสุดแท้แต่สติกำลังที่เรามีดังนั้นเหมือนท่านพุทธทาสที่ท่านบอกไว้ว่า จงอยู่เย็นและเป็นประโยชน์ แล้วเราจะเห็นถึงประโยชน์ของเราที่เราทำว่าเป็นไปเพื่อการเอาหรือเป็นไปเพื่อการละเท่านั้นพอ เข้าใจนะ